อันนี้ยังได้ยังมากินเถอะ
โอ้ยม่วงป่าวะ
ม่วงป่า
เออเก็บมาเช้า
เอ้า บ้านเม็ดบักม่วงหิมพานต์ดิบ
โอ
กินเบิ่งแห้ม่ลองกินเบิ่งแหม่แซ่บตัวน่ะ
ย เออลองกินมึงสิ
กันนะ
เออ ลองกินเบิ่งลองกินเบิ่ง จังสิฮู้ จังซั่นบ่ฮู้ดอก
โอ้กินได้บ่เดี๋ยวมันต้องมีอันนี้ในนักน้อย
อิหยัง อิหยังอีก เราต้องมีเราพร้อมบ่
ปาด
โอ
ไหลมาซาบะเส
้โอ
ไหลมาซาบะเส
้ โอ้จังซี่บ่ มึงนี่
เด้แซ่บบ่
เออไหน เข้าท่าวะ โอ้ ฮะ
いらっしゃいませ。
เดี๋ยวกูลองชิมมึงไง ทำ เวียดมากินอ่ะ
กินแล้วเนาะ
เออ
กินจังไดเนี่ย
ดูมังสวา
จะกินเบิดเด้อจงไว้เด้อ
อืม อืม
ปีนึงได้กินเทื่อนึงนี่
หากินยาก
เออมันก็ปีละเที่ยนะ
แสดงว่ามัน บักม่วงป่านี่มันลี้อยู่ในป่าดิเนี่ย
ม่วงปลา
ลี้อยู่ในป่าแน่นอนเลยหายาก แบบนี้
ปีนึงก็กินเที่ยนึง
บ่เคยเห็นจักเทื่อบักม่วงแบบนี้
นี่
กินได้ฮอดไหน ในบักเข็ง
นี่ใส่ในบักเข็ง
หาซื้อเอาน้ำพุ่นละพ่อค้าอันขายเป็นล็อตเป็นล็อตนะ ในบักเข็งบ่รู้จัก นี่แหละในบักเข็งในบักม่วงในบักมีอย่างนี้นะหาซื้อรถ ขี่รถหารถน้ำบ้านนั่นบ้านนี่
เออแซ่บ ว่า
อร่อยอร่อยอร่อย
แซ่บเนาะ
เออ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
ของอีสานบ้านเฮาเนาะก็แซ่บบ่แซ่บจังได๋
สุขอย
ปีละเที่ยเนาะมันก็โอเคแล้ว
เฮ้ยจี
แซ่บ
อืม
แซ่บนะ
กินน้ำเนี้ย
เออ
มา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 
เข้ามาได้ละมึง
ลองบังลองบัง แซ่บแซ่บ
เออ
น้ำลายแตกเหรอ
ว้าว
ได้
อืม อือหือ
กัดแห้ง
น้ำลายแตก
แกเสียงเนี่ย
เอ๊ะ เข้าคอ ปลาแดกตอนเนาะใช่อีก
แม่น
อืม
ว่าปลาแดกตอนซะอีก
ตอนปลาเข็งเนี่ย
เออตอนไม่เข็ง
มันแซ่บ
แล้วมาสี่
ปลาแดกตอนปลาเข็งในขาข้อเหรอ
จับมาว่าได้จับมือนี่
เอาผักบัวใส่น้ำมันเออ
เออเนี่ย
โอ้โห
จังเข่าท่านี่ เห็นบ่ มันต้องกินจังซี่เวลากินน่ะ นี่
โอ้
อืมอืม
ดูดนิ้วความตัว
อืม
ปาดอีโถ
เออดูดนิ้วความ
แซ่บครับ กินเข้าไป เอาอยู่บ่ เป็กบ่ เอา
เอาแล้วมันสิเบิดแล้ว
มันสิหมดแล้วดิ
ว้าวเอาเลย
เอา
แซ่บบ่แซ่บ
ไป
ผักบัวกัน
อ้ายผู้บ่าวบ้านป่า น้องสาวคนงามสิฮักอ้ายอยู่บ่น้อ มีรถอีห่างพอได้ขี่ก็ดีแล้วน้อ มีรถอีห่างพอได้ขี่ก็ดีแล้วน้อ บ่มีรถเก๋งให้น้องเปิดแอร์